สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ชอบเล่นเอง <laughs> ก็กลับมาจีบสาวกันต่อนะ คือ ไป หาวิธีทำมานะ การที่เราไม่สามารถจีบ <laughs> หลี่หยินซือได้เนี่ย เป็นเพราะว่าเขาเป็นฉากจบลับนะ คือเขาเป็นคนที่พิเศษที่สุดในทั้งหมดเนี่ยนะ แล้วเท่าที่เข้าใจเนี่ย เราจะต้องเปิดฉากจบของทุกคนให้ได้นะ เพื่อไป trigger แบบว่า ฉากจบลับให้ได้นะ <laughs> ช่างยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินเนาะ ถ้าอย่างเงี้ยเราต้องทยอยไล่เปิดทีละคนเลยนะ แล้วเราต้อง กลับไปเก็บแต้มเข้ามาด้วยนะโอ้ยเหนื่อยจัง ไป อย่าให้เสียเวลาเลย เอาละครับ <laughs> มาถึงเสี่ยวลู่จนได้นะ ไม่รู้แต้มพอไหมนะ ไปดูกัน เสี่ยวลู่
顾一哥，
พี่กู้ จับมือกูทันที
你要干嘛？
ทำอะไร
今天是我们认识的第100天，我给你准备了惊喜，跟我来。
ครบรอบ 100วันที่เจอกันแล้ว เตรียมของไปให้ด้วย เตรียมอะไรไหม
坐吧。
นั่งสิอุ๊ย
哇，还有炸鸡排呢。
โอ้โหทอดไก่
怎么样，我布置的还不错吧？
เป็นไง ทำน่ากินใช่ไหมล่ะ
嗯，相当不错。
ทำได้ดีจริง อู้มีจุดไฟด้วย โอ้โห ทำไมผู้หญิงเกมนี้เขา <laughs> จู่โจมกันจังเลยวะ
哇，点上蜡烛
โอ้โห
更有氛围感了。
มีจุดเทียนด้วย
今天啊，超级开心的，来，干杯！
มา แล้วยังมีไวน์ด้วย
干杯！
รักกูสุดฤทธิ์ อะไรอีก โอ้โห อย่าเม้มปาก
先生，这是我为您准备的法式鸡排，
นี่คือ ไก่ที่แสนอร่อย
当当，
เชิญชิม ทำไมอันซ้ายมันดูไม่ไหม้นะ
我来切给你吃吧。
เดี๋ยวหั่นให้กินนะจ๊ะ <laughs> อันซ้ายไหม้นิดนึงอะเธอ ไม่ใช่ไหม้นิดนึงอันที่หั่นขึ้น
啊，
啊。
มาไหม้ด้วย
怎么样？
อร่อยป่ะ
哦，
อร่อยจ้ะ
顾一哥，咱们去下一个项目吧，走。
มีอีกอย่างหนึ่งนะ จับมือมาเลย นี่เรามาเล่นเกมกัน โอ้โห เมื่อก่อนจับได้ทีละ2ตัวเลยนะสีแบบมีฝีมือ <laughs> เดี๋ยวนี้จับไม่ได้เลยนะ มันยากขึ้นแบบเหมือนเครื่องมันขี้โกง โอ้โห เกือบได้แล้ว ช่างน่าเศร้าจริงๆ ไม่เป็นไรเหรียญเยอะ หยอดไปเลย50เหรียญ ป้าบ อูเต็มเต็มหัว นี่ได้แล้วค่ะ ในที่สุด เย่ตัวนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้ไม่มันเป็นศัตรูกับเมโลดี้ป่ะ นี่ดอกไม้ แทนใจ เดี๋ยวฉันซื้อให้เอาเธอซื้อให้ฉันเหรอปะโท ผู้หญิงลุมจีบขนาดนี้มันคืออะไรวะเนี่ย
顾一哥，今天开心吗？
พี่กู้ สนุกไหมจ๊ะสนุกจ้ะมีความสุขมาก
开心啊！
顾一哥，
พี่กู้
我有话想跟你说，
มีเรื่องอยากบอกอะ
就是
คือแบบ
我明白自己的能力不如月清姐，
รู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนที่ดีขนาด
也没有甄总的超能力，
เย่ฉินหรือ
但是我想告诉你，
พี่เจินแต่ว่าถ้าเรา
如果我们在一起，每一天都会和今天一样简单和快乐。
อยู่ด้วยกันแล้วก็จะต้องมีความสุขแน่นอน โอ้โห
我之前拿自己跟顾一哥身边的女生做过比较，
บุกขนาดนี้ เมื่อก่อน นี้ถ้าเอามาเปรียบเทียบกันฉันคง
无论从什么角度讲，
แบบ
我都没有任何胜出的地方。
สู้ใครไม่ได้อ่ะคงอยู่ได้แค่ในเงาของคนอื่น
就比如慧心姐，
อย่างพี่หุยซินเงี้ย
如果顾一哥和沈慧欣在一起，
เห็น
将不会因为债务而烦恼。
เขาก็แบบ
我觉得
พี่นึกถึงแต่เรื่องนี้ใช่ไหมล่ะ
其实，我想知道的就是，
สิ่งที่อยากรู้จริงๆก็คือ
如果我和慧心姐同时站在你面前，
ถ้าอยู่หน้าพี่สองคนกับหุยซินพี่จะเลือกใคร
你会选择谁？
ข้อหนึ่งก็คือเลือกเซินหุยซินเอากูมาขนาดนี้กูจะไปเลือกทำไมล่ะ ข้อสองก็คือฉันจะเลือกเธออย่างเป็นทางการเลยนะเสี่ยวลู่ขอประกาศไว้ตรงนี้เลย นี่เอามือมา น้องเม้มเอามือมา
傻姑娘，别比了。
เด็กโง่จะไปเลือกคนอื่นได้ไงล่ะ โอ้โหหัวใจพองโต เราก็อยู่ด้วยกัน นั่งโซฟาแข็งๆตัวนั้น
顾一哥，
พี่กู้จ๊ะ
麻烦你问一下快递，地毯什么时候送到？
ช่วยไป
啊
รับ
啊，好。
ของที่สั่งมาให้หน่อยสิ อะไรอีกอะนี่อหวัง Delivery Man เอ๊ะผมมาถึงหรือยังครับ สั่งผมเหรอ อยู่ในลิฟต์เดี๋ยวถึงแล้วแป๊บเดียว ได้เลยแค่อย่างนี้ใช่ไหม
顾一哥，你看这个好看吗？
พี่กู้อันนี้สวยไหม พี่กู้เงิน <laughs> นี่จัดดอกไม้
这俩是不是也不错？
นี่มันดอกไม้ปลอมปะวะ <laughs> มึงจะมาจัดกันแบบเหมือนจะตัดเนี่ยมันดอกไม้ปลอมไม่ใช่หรอ
啊。
หรือว่าของจริง มันเหมือนของปลอม <laughs> แล้วมึงก็ไปตัดมัน หรือว่าของจริงว่าอาจจะลงทุนก็ได้ของจริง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  นี่จัดดอกไม้กันเถอะ นี่บ้านแสนสุขของเราสองคน น้องเม้มรอนานไหมกว่าจะมาถึงจุดนี้
顾一哥，我觉得咱们有必要计划一下将来的生活。
พี่กู้ คือแบบเราควรจะมาเขียนแพลนอนาคตกันนะ
咱俩都没什么钱，所以很多方面需要精打细算一下。
ช่วยกันประหยัดเงิน ช่วยกันคำนวณว่าประหยัดตรงไหนดี
房租、水电、吃饭肯定是不能省的，
ค่าห้องค่าน้ำค่าอะไรมันเป็น
但其他方面我们可以计划一下呀，
รายจ่ายที่ต้องมีประจำ
比如咱俩的零花钱呀，买衣服的钱呀。
เรามาเก็บเงินกัน เก็บเงิน
我在这里做了一份计划表，
ค่าเสื้อผ้าอะไร ขอเขียนแป๊บหนึ่งนะดูสิ
看，交通费
อันนี้ค่าเดินทาง 360 บาท
360，然后
แล้วก็เสื้อผ้า
是衣服500，
500แพงกว่าค่าเดินทางอีกเหรอ
然后是鞋子
รองเท้า200 บาท
200，然后是餐费。
แล้วของกินก็ ทำไมของกินไม่เห็นมีบอกเลยว่าเท่าไหร่ของกินนะต้องเยอะที่สุดเว้ยเน้นกิน เอาฉากจบนี้ไหมเอาสิครับมาขนาดนี้แล้ว สรุปแล้วกิน <laughs> บะหมี่กัน เอาจริงๆอ่ะคือไม่อยากแซวเลยนะไอ้กู้เนี่ยมึงแม่งแบบ อะไรก็ไม่พอใจสักอย่าง มีความสุขดีเนี่ยบอกเลยมีความสุขดีปั่นจักรยานกันก็ได้ไม่เห็นจะเป็นไรเลย ดึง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 สงสัยอย่างเดียวก็คือเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเดี๋ยวตัดทิ้งก่อนเลยดีไหม <laughs> ชอบเอาเพลงลิขสิทธิ์มาใส่ในเกมทำไมไม่ต้องใส่มาหรอกไม่มีใครเขาซีเรียสเรื่องเพลงลิขสิทธิ์นึกออกปะ เขาก็แบบใส่เพลงอะไรมาก็ได้ก็ดูได้หมด ทำให้ต้องมานั่งแบบว่าแก้ไฟล์แบบว่าตัดเข้าตัดออกนะแล้วก็มาแจ้งเตือนว่าเพลงนายติดลิขสิทธิ์อ่ะนายจะไม่ได้เงินจากคลิปนี้นะแล้วเราก็มานั่งทำคลิปใหม่ นี่มาทางนี้เลยจ้ะพี่
坐这儿啊。
นั่งนี่สิจ๊ะ ได้สิจ๊ะ
顾一哥，今天天气真好啊。
พี่วันนี้มีความสุขมากเลยอารมณ์ดีดีใช่
嗯，是啊。时间不早了，咱们准备走吧。
哎，
สายแล้วไปกันเถอะ
等一下，
เดี๋ยวก่อนพี่กู้
顾一哥，我们来玩打手心的游戏吧。
เรามาเล่นเกม
我来打，你来躲。我如果打中你的话，就给我买棒棒糖，好不好？
ต่อยมือดีกว่า ถ้าต่อยโดนมือแล้วก็ต้องซื้อ
好啊。
ชุบจุ๊บให้ได้ไหม ข้อหนึ่งก็คือให้ต่อยมาโดนข้อสองก็คือไม่ให้ต่อยโดนต่อยมาโดนเลยจ้าจะอยากซื้อให้ชุบจุ๊บ เกมตีมือ ไอ
耶，
เรียบร้อย
棒棒糖！
ไปกินชุบจุ๊บกันเถอะ
顾一哥，你最好了。
พี่กูนี่เป็นคนดีจังเลยอ่ะ แกล้งแพ้ให้ด้วยจับมือกูเลย โอ้โหฉันอยากเป็นชุบจุ๊บอันนั้นน่ะ อันที่เธอจุ๊บจุ๊บ <laughs> อู้บรุงบุงบุงบรุงบุงบุงบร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 ุงเป่า อะไรอ่ะอันนี้คือเล่นไงวะโยนดึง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  มันสกปรกมันลงพื้นแล้วนี่ปั่นอันนี้ เคยปั่นอยู่แต่ไม่ได้ปั่นได้สูงขนาดนั้น อันนี้อะไรนะ <laughs> อยู่ดีก็นึกไม่ออกมันเรียกอะไร กังหันลม เรียบร้อยครับ ฉากจบนี้ก็คือ Love in Simplicity ก็เป็นความรักที่เรียบง่ายนะ กุหลาบการกินอาหารด้วยกันการไปเที่ยวทะเล เรื่องง่ายๆเหล่านี้ที่รวมกันเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตที่แสนจะน่าเบื่อทุกวันนี้โอเค อันนี้ดีนะชอบ ไปดูอันอื่นกันต่อ เอ้าถ้าไม่ให้ชูปะจุ๊บก็ได้เหรอ มา ไม่ให้ตีมือลองแกล้งได้ไม่ให้ตีมือ
时间不早了，
ห้ามตีมือนะที่รัก
准备好了吗？我要开始喽！
พร้อมยังเอานะ
准备好了。
พร้อมแล้ว
哎，哎，哎，
เอ๊ะ
哎，
กื้อไม่ได้
<laughs> 打不着。
วายพลาด
不行，顾一哥，你手速太快了，再来一次。
ไม่ได้ จะเร็วมือเร็วไปไหน ถ้าเรายังไม่ให้อีกได้ไหม <laughs> ไม่ให้
哎，哎，
ก็ไม่ให้อีกนี่หลบโชว์แท็กติก
哎，
再来最后一次，
มาอีกทีหนึ่ง
我发誓一定会打到你的手背的。
จะต้องตีโดนแน่นอน นี่ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้3รอบติด
哎，
จะเลิกกับกูไหมเนี่ย
哎，哎，
นี่แน
哈，
่
顾一哥，
พี่กู
我是真的很想吃棒棒糖，
อยากกินจุบะจุบ
你就让我打中吧，
ขอตีหน่อยเด้จะตีอย่างอื่นก็ได้นะจ๊ะ
求你了。
<laughs> ก็ยังไม่ให้ได้อีกเหรอโอ้โหกูไม่ให้ต่อเนื่องไม่ให้
嗯，
เอ๊ะเอ๊ะ
嗯，
เอ๊ะเอ๊ะไม่ได้
哎，我可是出了名的闪电快手啊！
ชอบที่เธอเม้มปากอ่ะก็เลยไม่ให้ตี
顾一哥，那你让让我嘛，再来一次。
ขออีกทีครั้งสุดท้าย ไม่ให้กูว่าเลิกกันรอบเนี้ย
哎，哎，
นี่แน่ โมโหแล้วอ่ะ
顾一哥，你再不让着我，我真的要生气了。
พี่กู้ ถ้าไม่ให้จริงๆแล้วก็กูจะโมโหแล้วนะโอ้เอาเลย
再来一次。
<laughs> มา
准备好了吗？我要开始喽。
แน่ใจนะว่าจะไม่ให้อ่ะ
准备好了。
มันเหมือนมันวนว่ะอ๋อมันวนแล้ว
哎，哎，哎，
มันวนจริง
哎，<laughs> 打不着。
不行，顾一哥，你手速太快了。
จริงมันวน มันวนเหมือนกับน่ะนี่ไง <laughs> สรุปคือยังไงก็ต้องยอมไม่โดนนะโอเค เข้าใจนะทุกคน เฮ้ยแล้วตรงนี้นี่คือเรา ไม่เอาก็ได้เหรอ
坐吧。
<laughs> ถ้าเลือกเซินฮุยซินนะ ฉันเลือกเซินฮุยซิน
小鹿，
เสี่ยวลู่
你做的一切我都非常感动，
ฉันซึ้งมากเลยนะที่เธอรักฉันนะ
但是我现在欠了很多钱，
แต่ว่าฉันต้องจ่ายหนี้
不是谈恋爱的时候。
可是，
มันแบบมันซึ้งไม่ได้พี่กู้
顾一哥，我可以陪着你一起还钱的。
เดี๋ยวเราช่วยกันจ่ายก็ได้นะ
我不想拖累你。
ไม่ได้ทำให้เธอลำบาก หวาย
顾一哥。
มาหาพี่กู้นี่โอ้พี่กู้ใช้ไม่ได้เลย วาร์ปมาตรงนี้แทน มันทำไม่ได้นะ <laughs> คือเราต้องเปิดฉากจบของจงเจินให้ได้แต่คือแบบ ไปเปลี่ยนคำตอบไปไปมาๆยังไงมันก็ไม่ได้นะทั้งที่เขามีแค่2 chapter <laughs> งงมากเลยว่ามันทำยังไงวะมันหาไม่ได้จริงๆนะ เพราะงั้นก็เดี๋ยว <laughs> ขอพักไว้ตรงนี้ก่อนนะเล่นมาชั่วโมงหนึ่งแล้วยังไม่สามารถที่จะเปิดฉากจบของเขาได้นะ ส่วน ฉากจบของเซินฮุยซินน่ะมันไม่มีนะคือมันจะแบบ ก็ เนี่ยคือมันก็มาตอบคำถามมันเฉยๆแต่ว่าสุดท้ายเราก็ไม่ได้แต่งงานกันอยู่ดีนะ ไม่ค่อยเข้าใจ เนี่ย แต่ถ้าเป็นของจงเจินคือมันเปิดไม่ได้เลยนะเนี่ยคือไม่สำเร็จอะ <laughs> คือถ้าเราเปิดได้ไม่ครบเราก็จะไม่สามารถไปหาหลี่เย่ฉินได้ด้วยนะ ทำไงดีวะอยากดูเองด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูด้วยอ่ะเดี๋ยว ยังไงจะไปหาวิธีทำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมา พยายามกันอีกทีนะ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อยนะ